หรอก
อ่ะเด็ก ไม่ถามตัวเด้อันโดโดนะตกไปสอยเอาตีเอาไปขายตี
ก็ที่สอยให้แม่ไง
โอ้ยมันก็แม่นแล้วนะเนาะก็ต้องไปถามลูกก็ก่อนไว้ บอกนะยายโทรมาแล้วเงินส่งมาแล้ว โอ้ยก็ดีแล้วแม่ที่ได้ไปเอาเลขจากใบได้ไม่เห็นเลขในมือวะ โอ้ย เอาอีกแล้ว
ซื้อหมากูจากใบแล้ว
เอาอีกแล้วก็
ได้เงินบ่
ไปทำกันแม่ไปนะโพดนะ
ไปก็ไป
โอ้ย ไปลูกไปนะบน
อยู่ไหนล่ะ
มันไปกดให้
บ่มันหนักหนักหนักกล้วยสีได้ที่เอาไปกินกับกาแฟ
ว่ามันชูเข้าใจว่าอย่าพายมากันเนี่ย
มึงบ่ก็ตีมันไหนวะ
หันหน้ามาหน่อย
เนี่ยคนละเท่านี้น่ะได้คนละเท่านี้น่ะกล้วยอ่ะลูกบ่ไปเอาให้
แล้ว
เอาหน้าบ้านหน้าห้างนั่นโตบ่ไปเอาหรือมึงน่ะ
ข้าไปให้งานกันอ่ะ
ตายให้ป้ามัน